บางครั้งการพยายามอาจจะไม่มีผลตอบแทน บางครั้งการที่เราไขว่คว้าอะไรสักอย่าง อาจจะไม่ได้อะไรกลับมาเลย มันก็เหมือนกับสิ่งที่ผมทำ ฟาร์มอย่างบ้าคลั่งตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง แล้วก็ทนรับ damage ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว อยากจะเปิดเธอให้ได้สุดหัวใจ แต่ก็เกลือ หลุด rate รอบแรกได้เคอฉิง
ออกมา ออกมา ขอร้องเถอะถ้าไม่ใช่เธอแล้วก็ อย่าหลุดเลทนะ ได้โปรด อุ้ยเฉียตกใจหมดช่างหลิงออกมาหาแม่มึง อุล่า อุล่า เฮ้ย ฟัก ไม่
รอบสองก็ได้ดีลุก
ถ้าเธอมาหาผมจะใส่มงกุฎ ใส่มงกุฎ เดี๋ยวว่าจะฟังเสียงนะว่าจะฟังเสียงนะว่าจะหลับตานะว่าจะหลับ
ดาบใหญ่จอดาบใหญ่
เฮ้ยดาบใหญ่เหรอน้ำแข็งปะ เยี่ยมทำไม ว้า ไม่นะ มาทำไมวะ
แต่ว่าผมก็ยังไม่ทิ้งความหวังไป เพราะว่าวันที่ผมเปิด มันคือวันแรกที่ตูล่าเข้า เพราะฉะนั้นผมยังมีเวลาฟาร์มอยู่ ฟาร์ม อีเวนต์อาเบโด เล่นแทบตาย แล้วก็ไปเจออูล่าในอีเวนต์อีก อูล่าในเนื้อเรื่องก็ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่ ผมแทบทนไม่ไหวที่จะเปิดเธอ ผมขอแค่สีทองสักครั้งหนึ่ง ผมก็จะได้การันตีอูล่ามาครอบครอง ผมแค่ต้องเห็นให้ได้สักครั้งหนึ่ง แสงสว่างที่คนอยากจะเอื้อมถึงนั้น แต่นี่ไม่ใช่การอัญเชิญธรรมดา ผมได้ให้บางอย่างกับเธอ ถ้าเธอยอมมาในไอดีผม ผมจะให้ดาบ4ดาว ผมจะสังเวยตัวละคร แล้วก็ตัวที่น่ารักที่สุดเอามากดให้เธอโดยเฉพาะ สำหรับบางคนสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้อาจจะเป็นแค่ความเชื่อ สังเวยตัวละคร เอาอะไรมาล่อตัวละคร แต่ว่าผมซึ่งไม่มีความหวังอยู่แล้ว
พูดไงดีอะ
ก็ได้เชื่อสิ่งเหล่านี้ไปซะแล้ว
ในเมื่อคลิปที่แล้วผมไม่ได้อูล่าและหลายๆคนแล้วคลิปนู่นนะที่ผมเปิดผมไม่ได้อูล่าเพราะว่า เราไม่มีตัวสังเวยเราต้องมีกระถานเชิญแล้วก็ต้องมีเสื่อนเชิญใช่ไหมล่ะนุ สื่อเพราะฉะนั้นเราจะเอา ราชินีกายภาพคนเก่าที่ผมเคยปั้นทิ้งไว้เวล70สังเวย แตก DPS เก่าอีกตัวหนึ่งก็ต้องแตกเหมือนกันเพราะว่าเลเซอร์ผมก็ปั้นเป็นกายภาพอันนี้คือเครื่องสังเวยผู้เอาไว้บูชาอูล่าโดยเฉพาะ แตก เครื่องสังเวยเครื่องสังเวยศักดิ์สิทธิ์ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดีลุกที่เปิดมาได้คลิปที่แล้ว ที่เป็นการ เรียกว่าไงนะนะหนู
อ่ะ
แก้โชคชะตาเป็นการเซ่นไหว้ให้กับโชคชะตาเพราะครั้งที่แล้วผมการที่ได้ลุกมันผิดพลาด แตก
นี่
แล้วก็เหลือเอมเบอร์เอาไว้ซึ่งอูล่าเขาชอบน้องเอมเบอร์นะฮะ
เอาไว้อันเฉย
เอาไว้อัญเชิญแล้วเอาตัวที่โปรดปรานมาแล้วก็ต้องมีเสื่ออัญเชิญฮะนั่นก็คือดาบกายภาพของอูล่านั่นเองถามว่าทำไมไม่เปิด ไม่ได้เล่น quest ฮะ นี่เรามาเปิดกัน ถ้าสมมติข้าอัญเชิญเจ้าออกมาได้นะอูล่าข้าจะให้เจ้าเป็นคนดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากฝัก ข้าจะเจ้าเป็นคนดึงดาบศักดิ์สิทธิ์อันนี้ <laughs> ออกมา จากที่ที่มันควรอยู่และเจ้าจะกลายเป็นราชินีแห่งกายภาพคนต่อไป เอาละนะ เพราะว่าในไอดีผมยังไม่เคยมีคนดึงดาบศักดิ์สิทธิ์นี่ ถ้าผมเปิดมัน ผมจะได้สูงสุดคือ85โลซึ่งผมต้องลุ้นกันอีกว่าถ้ามันหลุดมาอีก5โลนี่คือมันบ้ามาก เพราะฉะนั้น
ดูละ
ผมจะใช้เพชรที่ดองมาทั้งหมด กดผิด ผมจะใช้เพชรที่ดองมาทั้งหมด มาเปิดอูล่าภายในวันนี้ โอเค
เฮ้ยมือลื่นเปิดตู้เอาไปดูไม่มีอะ
27โล เปิด โอ้ยอ่ะ
โอ้ยอะ
เราต้องมีกระถางเชิญไหมนะโน
เฮ้ย
อู้เป็นเน็ตตกปี6แล้ว
พวกเรา
6แล้ว6แล้ว
อย่าเอาไปใส่อูล่าเลยขาดละ46นะ เฮ้ยฝั่งวันนี้
อู้
เกียรติโซด
เอาล่ะต้องมีกระถางเชิญไหมนะโน
เอาเลย
กระถางเชิญ เจ้าสู้ออกมาราชินีกายภาพออกมาจากนาทีนี้ เย้ว่าได้แล้วแหละว่าได้แล้วใช่ไหม
ใช่ได้แล้ว
ว่าได้แล้ว ไปไหนวะอยู่ไหนวะ
私と相席してくれて感謝するわ。他の客からは避けられているの。
อยู่ไหนวะ
この恨みを
แอบอยู่แอบอยู่
ต่อไปต่อไป
を学ぶべきね。
ต่อไป
Yes ในที่สุด วันนี้ก็มาถึงราชินีแห่งกายภาพมาอยู่ในไอดีมาแล้ว ไอ้
เนี่ย
อู้โรซาเลีย อู้ เนี่ย
เอาเลยเหลือเกตโล
ในที่สุด ในที่สุด ในที่สุด
計画は立てたの？
อู้ อู้ สวยอะ เอาเลยดาบกากาของเจ้าจะเป็นดาบสี่ดาว นึกออกมา เป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน
เปลี่ยนเลย
นี่ ราชินีแห่งกายภาพ อุล่าเอ๋ยข้าสัญญาไว้กับเจ้าว่าข้าจะใส่ มงกุฎ ให้เจ้าถึง3มงกุฎกันเลยทีเดียวและเจ้าจะเป็นตัวที่แรงที่สุดในทีมข้า สวยจริงๆเลย ตั้งแต่เราเปิดตู้นี้มาเราก็ได้เป็นเด็กครบ4ดาว <laughs> เอ้ย 5 6 ดาวปลดอ่ะเงาเลยว่ะ
หมดเลย
โรซาเลีย อู้
เพราะขนาดไม้ดีใจ
โรซาเลียจะ46เลย44เลย โอ้เหนื่อยจัง
いつまで覗き見しているつもり？ <laughs> 私はただエウルアが心配で。それじゃあ、罪人と一曲、踊ってくれる？